คุณกำลังอยู่ในรายการ The Taxi หนึ่งคำถามล้านความคิดที่วันนี้เราได้คุณเทพโพงาม มาเป็นพลขับรับเชิญ สอบถามภาวะเศรษฐกิจในสังคมทุกวันนี้ว่ามีผลต่อผู้คนยังไง และเมื่อสักครู่เราได้ข้ามมาดูภารกิจของเขาที่บังเอิญมาพบกับตัวปลอมและคณะที่คล้ายกัน แต่สภาพทุกวันนี้จะส่งผลต่องานของพวกเขาหรือไม่ คงต้องไปฟังกันต่อแล้วครับ
เออแล้วแล้วแกไปทำงานในห้องในห้องอาหารอย่างเงี้ยอากาศอย่างเงี้ยคนปนเปเยอะแยะอะไรทั้งหมดอ่ะไม่ไม่กลัวแล้วมั้งเหรอหวัดหวัดนกอะไรเออหวัดอะไรมะหวัดหมูหรืออะไร
ไม่
คนมันกลัวใช่ไหม
ไข้หวัดใหญ่สองพันเก้าเลยเหรอ
ฮะแล้วแล้วแล้วกระทบกับงานไหมคนดูอะไรเขาก็มีกระทบ
ยิ่งเป็นเหมือนเป็นของแปลกนะครับเป็นเหมือนงานวัดจริงๆครับผมผมคิดว่าเหมือนเหมือน
อืมอืม ไอ้ไข้หวัดใหญ่ไม่ไม่กระทบแน่นอนว่า
งานอาหารงานอะไรที่ที่เขาจ้าง
ทบเลย
ครับผม
ไปงานลานอาหารอะไรพวกเนี้ย
อืม
อ่า
เขาไปกลัวอย่างอื่นมากกว่าฮะ
อ่า
สมัยก่อนที่มีโรคซาร์โรคอะไรมัน สมัยนี้เขาเขาบอกว่าเป็นหวัดธรรมดาเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ย
อืม
คนเราไปกลัวมากมันก็ไม่เป็นตมาหากินหรอก
ฮะใช่ฮะ
ชิบหายไปห่วงจะตายนั่นแล้วชิบหายแล้วตายจริงๆเลยหาว่ามันก็กลัวนะแกยังมีอะไรอีกไหมที่ว่าเป็นมุก อ่า เด็ดๆในในประจำวงของเรา เล่นเล่นอะไร หลังจากที่อันนี้เสร็จแล้วนะ
ก็ก็จะมีแบบ
พวกพวกอะไรที่เป็น
เอาเอามาชงทีละคนนะฮะ แล้วก็อย่างอย่างเสกเขามีอะไรเล่นยกขายกแข้ง
การเสนอของเอาการเสนอแต่ละคนออกมา
ครับผมเสนอแต่ละคนออกมา
แล้วก็คุย
มีเปิดตัวเป็นพิธีกรเหมือนพาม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 
อ๋อ
อืม
พิธีกรโฆษก
ทำเป็นวงตีเลยนะ
ฮะ
ร้อยยี่สิบนาทีต่อจากโน้น ต่อจากนี้อะไรเงี้ย
เออเออเออ
อ่าครับ
คือของอาจารย์เก่าๆเรามาดัดแปลงได้เสมอ
ได้ได้ได้ไม่มีใครเขาว่า
ดัดแปลง เขา
ชง
หรอก
ก็บอกว่า
ทีละตัวละตัวเสร็จแล้ว
เราทำให้สวย
ครับ
อาจจะดีกับอาจารย์ก็ได้ทำไปเถอะไม่มีใครก็ว่าทำ
ครับแล้วก็เขาก็เขาก็ต้องให้อภัยเพราะเป็นเป็นเป็นศิลปินหน้าใหม่บ้าง
อ่าบอกว่าตลกเนี่ยมันบางทีเป็นเป็นศาสตร์ที่ป๋าบางทียัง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 กลัวเลย เล่นมาจะสี่สิบปีแล้วเนี่ย บางครั้งขึ้นหน้าเวทีเรายังเอ๊ะกูจะเล่นอะไรเอ๊ะทำยังไงดีวะอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยประสบการณ์อย่างที่ว่าเห็นเห็นมาเยอะป๋าเข้ามาใหม่ๆก็อย่างนี้เหมือนกัน จนเรามาเห็นนู่นเห็นนี่อะไรตั้งแต่อยู่ลูกทุ่งมาอยู่หน้าเวทีมาตลอด ชีวิตอยู่หน้าเวทีมาเกือบสิบสี่สี่สิบปีอย่างนี้ดีกว่า เราจึงเห็นทุกอย่างอ๋อคนดูอารมณ์คนดูเออไว้มันต้องอย่างเงี้ยบางครั้งเรามีอะไรก็บอกเขาแล้วการใช้จ่ายเนี่ยรายได้เนี่ยแกมาตรฐานไหมไม่มาตรฐานอยู่แล้วนะพวกเราเนี่ย
ไม่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ
ไม่มาตรฐานครับแต่การใช้จ่ายนี่มันมันโชคดีอยู่ตรงที่ว่าคือไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่มาตั้งแต่
เออ
เอาแกเหรอ
ครับผม
อืมนี่เขาไม่
โอ้โหอันนี้ก็อันนี้ก็ถือว่ารอดรอดไปเยอะแล้ว
อ่าอันนี้คือ คือเป็นการที่ว่าได้ตังค์ปุ๊บผมเข้าธนาคาร ออกมาใช้เท่าไหร่
เออ
เรามีงานจากเจ้าภาพเงินเจ้าภาพรออยู่แล้วเราก็เอามาใช้เฉพาะการเดินทาง
อ่
อืม
ผมนึกถึง
า
อืม
วันแรกที่เข้ากรุงเทพไงฮะผมมีกีตาร์มาตัวนึงกับมุ้งกับหม้อหุงข้าว
อ่า แกมาจากแกจังหวัดไหนเนี่ยก็อยู่ไหน
เพชรบูรณ์ครับ
เออ
คนลมเบ้าลมสักครับ
อ๋อ
เอาลมสัก
ก็คือผมแบกกีตาร์มาตัวหนึ่งผมมีเงินมาห้าร้อยแม่ผมให้มาห้าร้อย
เออ อ่า
ผมไปเล่นลูกทุ่งเล่นลูกทุ่งเสร็จ ผมมาเที่ยวเมอรี่คิง ผมเจอป๋าอัดที่หน้าเซียเซียเปิดใหม่เซียรังสิต
ป๋าเนี่ยเหรอ
ป๋านี่เลยครับ
ป๋าเนี่ยเหรอ
ป๋าตัวจริงนี่แหละครับ
เก่งตัวเก่งเลยครับ
อัดกับพี่แฉ่งพี่น้อยอยู่หน้าเซียรังสิตตรงข้ามเมอรี่คิง
อืม
ตอนนั้นอัดเอสทีวิดีโออัดที่อัดที่
เอาเอาแกไปเห็นเหรอ
ผมเห็นก่อนผม ผมก็คิดว่า เออเราก็ชอบสนุกอย่างนี้แหละ
อืม
แล้วป๋าก็เออ ดูในทีวีอะไรผมก็จำมาผมก็ไปทำงานห้างเมอรี่คิงสามปี ผมก็ดูเขาอัดตลกทุกวันอ่ะ
อืม
พี่จุงพี่จิ้มขึ้นไปผมก็จำผมก็อยากเล่น
อ๋ออันเนี้ยเคยเข้ากรุงเทพใหม่ๆก็ทำอยู่เมอรี่คิงเหรอ
ทำเมอรี่คิงครับ
เอาแล้วกลางคืนไปเล่นร้องไปเล่นร้องเพลงอะไรที่ไหน
เป็นลูกทุ่งฮะลูกทุ่งสิบทิศนิมิตสามัคคีฮะ
ดนตรีที่ไหน นั่งกลางคืนกลางคืนไปนะจ็อบหนึ่ง
ได้สองร้อยครับ ยืนหกชั่วโมงครับ
โอ้
อ๋อเฮ้ยสมัยก่อนเว้ยมันก็อย่าง
สมัย
ครับ
นั้นแหละ
ก่อนมันก็
นานแล้วฮะ
เนี่ยเราเราจะเล่นตลกเนี่ยไปได้อีกนานไหม
ผมผมคิดว่าถึงจะเครียดถึงจะอะไร คนก็ชอบสนุกอยู่นะฮะ
อืม
ใช่ไหมเออไม่ตายนะ
ครับครับผม
อ่า
ใช่ใช่ตายตัวเลย
ถูกจัก ใช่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 ถูก
อย่าอย่างบางครั้งผมรับผมรับอิเล็กโทรนด้วยฮะ ผมก็
อ๋อ
เอาศิลปินไปร้องเพลงด้วย
อืม
เท่าไหร่ครับป๋าครับ
ไม่กูรวยอยู่แล้วกูไม่เอา
โอ้จะจ่าย
กู
จริงเหรอ
กูขับรถมากูมันรวยไง
ขอบคุณมากครับป๋าครับ
ก็เลยซื้อแท็กซี่มาขับรับคนแล้วก็ฟรีๆให้
โอ้ครับ
นี่แหละป๋าผ่านมาเยอะ
เพราะว่า
ได้ได้อะไรเยอะที่สุดในชีวิตแล้ว
เพราะว่ากูได้มึงร้อยกว่าบาทเนี่ยแต่กูไม่ต้องไปเสียให้กับไอ้โดนฟ้องแล้วมาลายจะเป็นล้านกูก็เลยไม่เอาดีกว่ากูขี้เกียจกูไปไปเดี๋ยวไปเยี่ยวก่อนนะ
ป๋าครับป๋าครับโชคดีครับป๋าครับ
กูกูเยี่ยวทางไงโชคดีนะ
ครับผมครับผมกล้องมาถ่ายป๋าให้พรเดี๋ยวป๋า
อ้าวขอให้แกรวยๆแล้วคู่กับตั้ง อย่างที่ฉันบอกอ่ะ
ป๋าให้ ป๋าป๋าป๋าเป่าหัวให้หน่อยครับ
มึงเชื่อแต่พรเพลินอะไรก็มันสู้เท่าที่มึงมานะแล้วก็มึงต่อสู้ไม่ได้หรอกมึงพยายามเนี่ยสำคัญที่สุด
อ่า ครับผม
พรเนี่ยแค่นิดหน่อยนั่นเองเอาเลยรวยมีงานเยอะ
ครับผมขอบคุณมากครับป๋าครับ
แนวกล้องมาถ่ายรูปกับปาน
จำไว้ว่าสติปัญญาของเราแน่นอนที่สุด
ครับแค่แค่นี้มันก็สุดชีวิตของป๋าเทพแล้ว
เพราะความมุ่งมั่นที่รักในการแสดงบวกกับความไม่ย่อท้อต่องาน ไม่ว่างานอะไร พวกเขาก็ตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ ก็กลายเป็นอีกหนึ่งความพยายามที่ต้องต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจกันต่อไป ถึงตอนนี้เราจะกลับไปดูเรื่องราวของป๋าเทพ กับคุณท็อปในตอนเช้ากันต่อ เมื่อความเชื่อมั่นในความคิดตัวเองของป๋าเทพทำเอานักการเงินอย่างคุณท็อปอย่างหมื่นตืบจะลงเอยยังไงต้องไปชมกันครับ
ทางบริษัทต้องเอาอะไรไปเก็บไว้ไหมหรือว่าเราไม่ต้องมีเงินอะไรไปไปวางให้กับทางบริษัทที่จะดูแลการเงินของเราเนี่ย
ไม่ต้องหรอกโอเค
เราเราต้องต้องมีไหม
ผมก็จะดูก่อนว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นใครที่ไหนรายได้เขาเป็นยังไงเขาเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเขาเป็นลูกจ้างรับจ้างทำงานเก่งๆ เสร็จปุ๊บเราก็มาดูแล้วว่าเราจะทำอะไรให้ลูกค้าคนนี้ได้บ้างเขาอาจจะต้องเขาจะต้องฝากเงินกับธนาคารเพิ่มขึ้นเขาอาจจะต้องเล่นหุ้นเยอะไปเอาออกมาจากตลาดหลักทรัพย์มากขึ้นไอ้พวกเนี้ยก็จะมาคำนวณหมด
อืม
แล้วก็จะมาดูกันว่าแบบเออ เราจะคุยกันเรื่องส่วนแบ่งค่าจ้างที่ปรึกษาอะไรกันยังไง
มันไม่ใช่เฉพาะการเงินอย่างเดียวบางทีเขาก็บอกว่าการที่เราอยากจะทำอะไรเราก็สามารถที่จะปรึกษาอะไรกับเขาได้ มันอาจจะมีการผิดพลาดน้อยหน่อยเพราะว่าเขาอาจจะเรียนทางนี้มาเขาอาจจะเข้าใจในการวางแผนอะไรเงี้ย
บางคนก็ถือว่าเงินเป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นนะชีวิตของของคนทุกคนเนี่ยมีเงินมาเกี่ยวข้องเยอะ พอเราไปปรึกษาไปคุยรายละเอียดในชีวิตของเขาเกี่ยวกับเรื่องเงินอะเราก็แทบจะปฏิเสธไม่ได้ที่ต้องเข้าไปยุ่งกับไลฟ์สไตล์ของเขา
อืม
กิจวัตรประจำวันอะไรอย่างนี้
อืม อ๋อเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ทุกวันมันต้องมีเงินเกี่ยวพัน
ดูกิจวัตรประจำวันไม่ว่าอะไรทุกอย่างแล้วถึงลูกถึงลูกหลานถึงเหลือเขาด้วยหรือเปล่า
ถ้าจะมีลูกเพิ่งมี แล้วลูกจะเรียนปักเมืองนอกไหมลูกกี่ขวบแล้วอันนี้ผมก็ไปยุ่งเยอะเลยนะ
อ๋อ ก็คือเงินนี่เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรก็เพียงแต่ว่าเราแนะนำให้ความแนะในการแนะนำจากเขาเฉยๆ
อาการแนะนำใช่ครับ
อ๋อซึ่งซึ่ง
ให้ความเหมาะสม อย่างที่ผมบอกตอนที่เราคุยเราต้องมีเป้าหมายเดียวกันก่อน
อืม แล้วสมมติผลลัพธ์ที่เราจะต้องได้จากลูกค้าเออมัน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 ที่ว่าได้ได้อะไรเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อะไรที่ว่าเนี่ยเหรอ
อ๋อใช่ครับเราผมก็คิดค่าให้ค่าคำปรึกษาตามปกติเหมือนทนาย
เออ อ่าคือคือคำคำปรึกษาอะไรเงี้ย
เหมือนสถาปนิกอะครับเขาขาย
มัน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 สูงไหมสมมติเราจะดูไปตามตามทรัพย์ตามกำลังของของลูกค้า
ตามตามกำลังของเขาครับ ใช่
หรือว่าอ่า
สมมุติผมดูดูผมให้คำปรึกษาพวกนี้เขาเสร็จ
ทุกเรื่องเลยหรือเปล่าสมมติลูกค้าเขาจะมีอะไรอะไรทุกเรื่องเราต้องติดตามมาทุกเรื่องแล้วเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ตรงนั้นทุก
อ๋อไม่อ๋อเอ่อ
จากที่ไม่ค่อยสนใจไงไงไปไปมามาซักไซไร่เรียงสละเอียดทียิบอย่างนี้ สงสัยป่าเทพของเรา เริ่มจะใจอ่อน สนใจในงานของคุณท็อปซะแล้วครับ เราพักสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคำตอบของเรื่องนี้จะเป็นยังไง และความรั้นของป่าเทพเมื่อต้องเจอกับคนปากมากแบบนี้ จะเป็นยังไงติดตามชมกันต่อไปครับ
ธุรนักธุรกิจแล้วเนี่ย
อ้าวนี่เดี๋ยวจะไปลง
แกไม่แกไม่กลัวว่าเจ๊งมันฉันเลย
ทำไม่มีความคิด บ้าแล้วซื้อโรงสีไม่ซื้อที่ซื้อแต่โรงสีแต่ของที่เข้ามาก็ต้องเอาไปลื้อก่อน
อ้าวแล้วรับเงินพ่อใครหรือเปล่าล่ะ?